โอเค เริ่มครับ อ่าพี่ปูว่าไง
ครับ สวัสดีครับ พวกเรา ทริปโอโฟร์แบก นะคะ ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศพร้อมประทับตา
อื้อหือ
ตาอะไรวะ
ตาอุทยาน
อ๋อโอเค
หยุดครับ
เดี๋ยว
ปูค่ะ
ดาวจ้า
แอนครับ
ไม่ เรามาอุทยานนี้คือยังไง
ก็นี่ไงอุทยานเขาแหลมเนี่ย
เขาแหลม
เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวอุทยานที่จองขึ้นสันหนองวัวได้ยาก เราเป็นหนึ่งกลุ่มที่สามารถจองทัน
อืมแต่เรียกว่ากรุ๊ปสิเพราะว่ามีหนึ่งคนที่ไม่ขึ้น
อ่าอ่า โอเคโอเคหนึ่งคน
ด้วยอ่าด้วยสังขารแล้วก็ไม่อยากเป็นภาระของสังคมนะครับพี่ดาวจะไม่ได้ขึ้นไปในการที่นี้แต่ว่าพี่ดาวจะพาไปจุดอื่นของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมแทนเดี๋ยวจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือสรุปก็คือ
ไอ้ที่ขึ้นนี่คือ
เนี่ยเนี่ยที่เรามาเนี่ยคืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับในจังหวัดกาญจนบุรี
เออ
ที่เนี่ยก็คือที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือสันหนอกวัว
อืม
ซึ่งพี่ปูเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองของพวกเรามากครับเป็นตัวนำโชคนะฮะ
อืม
ดูดี
โทรแค่ยี่สิบสาย
สิบสาย
อ๋อสิบสายนะครับก็สามารถที่จะ
โอ้โหเพิ่มให้
จองได้
จองได้
คืนนี้คืนแรกวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะไปนอนป้อมปี่ก่อน
อืม
อืม
ใช่
นะครับเพื่อที่เพราะป้อมปี่เนี่ยจะเป็นจุด
จุดลงทะเบียน
ลงทะเบียนและนัดพบที่จะพาเจ้าหน้าที่จะเอารถเนี่ยพาเราขึ้นไปที่สันหนอกวัว
อืม อ่ะ
ใช่
นะครับดังนั้นแต่พี่ดาวไม่ได้ขึ้นเพราะว่าพี่ดาวพอดีมีปัญหาเรื่องข้อเข่านิดหน่อยพี่ดาวก็จะอยู่
เป็นเกา
<laughs> เการักตัวเอง
เการักเตง
แต่กูดีใจนะมีเพื่อนเป็นตัวเงินตัวทองรู้สึกดีไงก็ไม่รู้เออ
อาจารย์กูก็รู้สึกดี
นะครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวพี่ดาว
โทรสิบสายติด
พี่ดาวก็จะสำรวจ
สำรวจด้านล่างให้พวก
ด้านล่าง
ด้านล่าง
เรา
ที่อยู่ในอุทยาน
ใน
นะครับ
ให้แล้วก็จะแยกกันนะ
ในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนี้อ่า
ใช่เราก็จะแยกกันนิดนึงโอเค
ครับผม อืม
งั้นเราไปดูกันที่ป้อมปี่ดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โอเค
เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคไป
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ป้อมปี่ครับ
ไป
เดี๋ยวไป
ไปครับประทับตากัน หน้าหกสิบสอง
อ่ะช่วยเปิดให้
ถ่ายรูปด้วยแอร์เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเปิดให้ หน้าไปสองใช่ไหม
ห้าหกสอง
อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม
เออ ผมก็นึกว่าเอ๊ะป้อมนี้มันน่าจะมีอะไรแบบเป็นป้อมหรือเปล่าอะไรหรอ
มีภาพไพ่กระเป๋าปีแถวนี้หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
เอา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 อย่างนี้เหรอ
แล้วก็มาถึงนะครับการแนะนำจุดท่องเที่ยวต่างๆในอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ที่แรกที่พวกเราจะพาไปก็คือป้อมปี่มาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลย
ค่ะ หลังจากที่เราชำระบัตรเข้าอุทยานนะคะ เราก็มาที่อาคารบริการนักท่องเที่ยว เพื่อรับกุญแจและก็ชำระค่าบ้านพักค่ะ เดี๋ยวจะแม่บ้านจะพาเราไปที่บ้านเรานะคะ
และที่พักของเราคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นแพริมน้ำ ต้องบอกเลยว่ามันดีมาก และการขึ้นแพนะครับ ก็บันเทิงสุดๆไปเลยครับ
เล่นสนุกกันเดี๋ยวให้ดึงทั้งคืนเลย
อ่า นี่คือแพของเรานะคะ วิธีการข้ามเข้าไปที่แพต้องสาวแพอย่างนี้นะ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แพเราแพอุทยาน
แพอุทยานแพที่เราจะนอนคืนนี้
ไม่ไม่อ๋ออ๋อ
แต่เรามีเจ้าหน้าที่พิเศษนะครับคอย
นี่ครับเจ้าหน้าที่พิเศษ
คอยดึงสะพานให้นะครับผมเขาเรียกว่า
การการเดินทางไปเนี่ย คือต้องใช้วิธีลาก เอาเชือกลากแล้วก็แล้วก็ไป
เอ่อเราเรียกว่ามีคนทอดสะพานให้
ใช่
โอเค ไป ลองไปดู
<laughs> บันเทิง
เป็นยังไงบ้างครับ การขึ้นแพ พวกเราไม่ได้รู้สึกลำบากแต่อย่างใด แต่รู้สึกสนุกด้วยซ้ำ โอกาสหน้าจะแวะมาลากแพใหม่นะครับ และภายในแพเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างใหญ่มาก มีห้องอยู่หนึ่งห้องนะครับ ภายในนอนได้สี่คน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีลานอเนกประสงค์ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากางเต็นท์ได้อีก สามสี่ หลังเลยครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ พวกเราใช้เวลาในการเก็บของสัมภาระเข้าที่ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็นั่งชิล รอดูพระอาทิตย์ตกกัน ธรรมชาติในวันนั้นนะครับ สร้างความสวยงามและเพลิดเพลิน ให้พวกเราเป็นอย่างมากจริงๆครับ รักแล้วนะเนี่ย หลังจากเช้าวันใหม่ พวกเรา ผม พี่ปู พี่จืด ก็ไปเตรียมตัวขึ้นสันหนอกวัวกันนะครับ ส่วนพี่ดาวก็เดินเก็บบรรยากาศความสวยงามโดยรอบของป้อมปี่ เวิ้งน้ำที่สวยงาม ฉากหลังวางด้วยภูเขาที่ผ่านสายตาของพวกเรา สร้างความประทับใจและสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราเป็นอย่างมากครับ ใครชอบแนวนี้แนะนำเลยนะครับว่าห้ามพลาดที่ป้อมปี่
โอเคครับทุกๆคน หลังจากที่เราปล่อย สารทหารเสือนะครับ ขึ้นไปชม สันหนอกวัวด้วยการเดินเท้าเป็นระยะทางค่อนข้างไกลนะครับนะแต่ทั้งเราสายชิล เราก็จะพามาทัวร์ น้ำตกกระเตงเจงนะครับผม ซึ่งน้ำตกนี้มีความสูงทั้งหมด เก้า ชั้น และเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลหลังจากที่สอบถามเจ้าหน้าที่มาเนี่ย ระยะทางจากชั้นที่หนึ่งหรือจากตรงที่จุดจอดรถตรงนี้ไปจนถึงชั้นที่เก้า ประมาณสี่กิโล รวมไปกลับก็แปดกิโลนะครับซึ่งจะพยายาม พาไปให้ถึงนะครับ ที่เก้าชั้น เดี๋ยวลองมาดูดูกันว่า สายที่ไม่แข็งอย่างพี่ดาวนี่จะรอดไหมนะครับ น้ำตกเก้าชั้นกระเตงเจง ไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าครับ หลังจากที่พี่ดาวส่งกำลังใจให้พวกเราขึ้นสันนอกวัวเสร็จแล้ว พี่ดาวก็แยกตัวไปสัมผัสกับธรรมชาติในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มาดูการผจญภัยของพี่ดาวกันเลยครับ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ No service แล้วตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ระหว่างทางครับ ท่อรั่วนะครับ ท่อส่งน้ำรั่ว นี่นะฮะ อันนี้หนักกว่านะครับหนักกว่าสอนอันแรกอีกนะฮะพุ่งปานน้ำตกเลยนะครับผมโอ้พุ่งปานน้ำพุร้อนเลยนะ <laughs> แฉะสิครับ นี่เดินแฉะมาตลอดทางเลยนะฮะเพิ่งเดินไม่ได้ไม่เท่าไหร่เองไปชั้นที่หนึ่งหรือยังนะครับ แต่มีม้านั่งนะฮะ ถึงจุดพัก แล้วตอนนี้ก็มีน้ำตก ใช่จุดที่หนึ่งหรือยังน้อไม่เห็นป้าย จะมีช่วงทางชันบ้างนะครับ เวรกรรม เลยชั้นที่หนึ่งมาตอนไหนวะ โอ้ อ้าว ปุ๊บปั๊บก็มาถึงชั้นที่สองแล้วนะครับ ชั้นที่สองสร้อยระยะ ให้เดินดีๆหน่อยก็ไม่ได้ ดู ชั้นที่สามนะครับไหลหลงแต่ด้วย ทางลงไปชมน้ำตกเนี่ยค่อนข้างชันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนเดี๋ยวชั้นนี้แปะไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอข้ามไปที่ชั้นอื่นก่อนแล้วกันนะฮะโดยทางไม่ชัดเจนด้วยนะครับผมคาดว่าเป็นทางลงไปน้ำตกอย่างเดียวนะฮะ ดูเหมือนว่าเส้นทางที่จะต้องไปต่อนะครับ จะต้องเดินตัดผ่าน น้ำตกนี้ไปนะฮะไปขึ้นตรงนู้น นะครับผม น้ำเย็นน่าเล่นมาก โอ้ อยู่ตรงนู้นลิบๆ นี่คือน้ำตกชั้นที่สี่นะครับดงพญา ชั้นที่สี่นี่สวยนะครับสวยอลังมากนะฮะ น่าเล่นน้ำ นะครับลานกว้างมากๆเลยถ้าเดินมาถึงกันตรงนี้ก็ชั้นสี่ก็ไม่เร็วนะครับ ทางไปชั้นที่ห้านะครับ ไต่บันไดขึ้นไป น่าจะลงมานานแล้วนะครับ ปูมันน่าจะมาชนไม้ลงไปนะครับ นางแมมมอส เก่ง เอ๊เจอป้ายทางไปแล้วทุกคน น้ำตกชั้นที่หกอีกแปดสิบเมตร งั้นตรงนี้คือชั้นที่ห้าสินะ ชั้นที่ห้าก็สวย อ่ะเดี๋ยวเราต้องเดิน ฝ่าน้ำตกชั้นนี้ไปนะครับอาจจะต้องมีเปียกหน่อย อ่า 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 โอ้ น้ำเย็นน่าเล่นมากว้า อ่า อ่า เนี่ย พอ เดี๋ยวจะค่อยมาเล่น อ่า นี่ อ่า นี่นะครับ ป้ายไปชั้นที่หก ระหว่างทางไปชั้นที่หกนะครับ เส้นทางดูยากขึ้นเรื่อย ไม่รู้ไปทางไหนกันแน่นะฮะ กำลังมองหาเหลี่ยมอยู่นะ ตอนนี้ผมกำลังลองเดินทวนขึ้นไปน้ำตกอีกทีนะครับ เผื่อจะไปเจอทางไปที่ชั้นที่หก เจ็ด แปดนะครับ เดินมาจากข้างล่างนี่ จากตรงนู้น นี่คือชั้นที่หกนะครับผม อ่ะ ทางไปชั้นตกชั้นที่เจ็ดนะครับ มาเจอทางขึ้นเป็นบันไดวัดใจ นิดนึง โอ้ ระหว่างทางเจอกล้วยไม้ป่าครับ สวยมาก ดูสิ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถามผู้รู้อีกทีหนึ่ง สวัสดี ตอนนี้ เป็นระหว่างทางที่จะไปชั้นหก และชั้นเจ็ด แต่ตอนนี้น่าจะตันจริงๆแล้วล่ะ เพราะว่า ไม่มีสัญลักษณ์หรือไม่มี อ่า เส้นทางที่พอจะคลำ ให้ไปทางที่น้ำตกที่ชั้นเจ็ดได้เลยนะครับ เราคงต้องมากันถึงกันแค่นี้แหละ อ่า ระหว่างชั้นหกไปชั้นเจ็ดนะครับ เสียดายมาก ยังไหวอยู่นะ แต่ว่า เส้นทางมัน ไม่ชัดเจนเลยนะครับ ป้ายก็ไม่มี พยายามดูเส้นทางเดินที่แบบว่ามีรอยก่อนหน้านี้ที่มีคนเดินทางไปก็ คนเดินนำไปก็ไม่เคย ไม่เห็น เนาะเราจะไม่เสี่ยงดีกว่า ครับ เดี๋ยวก็คงจบกันไว้ที่ ชั้น หกไปเจ็ดละกัน แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ในอนาคต ถ้า ทางอุทยานเขาบูรณะทำสถานที่ให้เดินง่ายขึ้น มีป้ายบอกชัดเจนขึ้นก็เดี๋ยวคง ค่อยมาใหม่ทีหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวจบกันไว้ที่ระหว่างชั้นหกไปชั้นเจ็ดแล้วกันนะครับผม อ่ากลับออกมาแล้วนะครับโอ้ สะบักสะบอม ที่ลองใช้แอปของ Adidas แล้วกับระยะทางนะครับ ทั้งหมด เดินไปกลับก็ เจ็ดจุดสามเก้า นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมง สิบแปด นาที
หลังจากที่พวกเราทำภารกิจกันเรียบร้อย เช้าวันใหม่ พวกเราก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อพาคนดูช่องเราไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ตามมาเลยครับ
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยตลอดทางอ่ะ
โอเค เริ่มได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
โอเค น้ำตกเกิ้งก้าเวีย
เกิงเกาเวียครับ
เย่
อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
เขาแหลม
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อ่า อ่า
ครับผม
อ่า
ก็อุ้ยขึ้นเยอะ
อืม
ก็ก่อนที่จะมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็จะเจอน้ำตกเกริงกระเวียนนี่ก่อนนะอ่าถ้าใครมาแล้วอยากจะแวะ
ก็
ก่อนที่จะเข้าอุทยานก็แวะมาที่ก่อนก็ได้
ได้
อืมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเข้าไปดูกันจ้ะ
อ่า
เป็นไง
ไปครับ
ครับผมไปกัน
ครับ
สั่งได้สั่งข้าวเลยครับสั่งข้าวเลย
สำหรับน้ำตกเกิงกาเวียนะครับ เป็นน้ำตกที่เข้าถึงได้ง่ายมาก อยู่ติดถนนใหญ่เลย จอดรถเสร็จก็เดินเข้าได้ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ซึ่งน้ำตกเกิงกาเวียนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชั้น เมื่อได้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แนะนำว่าชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง สวยและเหมาะกับเล่นน้ำมากที่สุด ส่วนชั้นบนๆเนี่ยจะเป็นชั้นเหมือนน้ำตาผุดเท่านั้น พวกเราเลยตัดสินใจเลือกเดินแค่ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเท่านั้น
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกเกิงกระเวียนชั้นที่สองนะคะ ชื่อวังน้ำมุด
หลังจากที่พวกเราเก็บภาพกันเสร็จนะครับ พวกเราก็เดินทางไปต่อกันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานเกิงกาเวีย มาดูกันครับว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง
อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
จุด
หน่วยเกิงกาเวีย
หน่วย เกิงกาเวีย แต่ไม่ใช่จุดเดียวกับน้ำตกนะครับ จะเลยไปถึงก่อนน้ำตก
ห้องแรกมีแอร์ให้นะคะ แค่แด สองเตียง อ่ะ ห้องที่สอง ดูห้องที่สองก่อน ห้องที่สองก็สองเตียง แต่ห้องนี้เป็นห้องพัดลมนะ อ่ะ พี่จิตรพาไปห้องน้ำหน่อยสิ โอเค โอเค จบห้องพักแค่นี้นะครับ
โดยที่นี่นะครับก็จะมีบ้านพักและจุดกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวด้วย มีน้ำลำธารไหลผ่าน บรรยากาศภายในที่นี่นะครับ ถือว่า สบายๆ เหมาะแก่การพักผ่อนแบบเงียบสงบมากๆครับ
โอเคครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปจบทริป อุทยานแห่งชาติเขาแหลมกันนิดนึงนะครับ
เขาแหลม
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เขาแหลมเขาอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเนี่ยคืนแรกเราไปนอนที่ไหนครับ
นอนที่ป้อมปี่ครับ
อ่า ป้อมปีนะครับ เป็นไงบ้าง
อ่า บรรยากาศของป้อมปี่คือมันจะเป็นเมืองน้ำ เพราะว่าเราอยู่เมืองเขื่อนเนาะ ที่พักเราเป็นแพ นอนกันสี่คนสบายมาก โล่งมาก แพเรา แพเป็นของเรา
การการการข้ามแพเราก็ตามที่เห็นในคลิปนะฮะก็จะมีความเป็น
อ่าเดี๋ยวไปดู
adventure นิดนึง
มีการสาว
ครับ
อ่าเราก็ต้องมีลากมีสาวนิด
สาว
ก็
นึง
ก็ไม่รู้ว่าคนที่กางเต็นท์เขามองเราแปลกๆไม่รู้ว่าเขาอิจฉาหรือเขาสมน้ำหน้า
เขาเขาสังเวชสังสังเวชเรา
ไม่แต่แต่สถานที่กางเต็นท์ก็สวยนะ
สวย
สวยสวย
สวย
สวยสวย
เหมาะเหมาะ
จุดกางเต็นท์เนี่ยเหมาะมาก
ที่กางเต็นท์ก็สวยนะ
แล้วก็ไอ้บ้านพักก็สวย
สวย
ใช่
บ้าน
เหมาะกับ
บ้านพักก็สวย
พักมันจะอยู่บนเนิน
ใช
อ่า
่
คือเลือกได้เลยนะ
บนเนิน
ระหว่างกางเต็นท์กับบ้านพัก กางกางเต็นท์ก็สวย บ้านพักก็สวย ต้องลองลอง
ใช่
แพก็แพก็
จองมาดูนะครับ
ใช่
อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งคือ
อารมณ์ได้ ได้หมด ได้ครบ
เอาเป็นว่าป้อมปีเนี่ย
ครบ
ตรงจุดไหนอ่ะก็ work นะครับ
ใช่
สายกางเต็นท์เนี่ยเหมาะมาก
แส แสงเย็นนี้อย่างสวยเลยนะ
อากาศดี โอ้แสงเย็นสวยมากแสงเย็นสวยมาก
แสงเย็นอย่างสวยเลย อืม
นะครับ
ไอ้ป้อมสี่นี่จะอยู่เลย ที่ทำการอุทยานไป
อุทยาน
เลยที่ทำการอุทยานเขาแหลมไปประมาณ
ประมาณสามสี่โล
สามสี่ กิโล
อ่าใกล้ๆ
อืม
นะครับ
กัน เรียกว่าใกล้ๆกัน
ไม่ไกลกันมากไม่ไกลกันมาก
อ่ะแล้วพี่ดาวเป็นไงบ้างครับ ตรงจุดกางเต็นท์ที่ตรงที่ตัว
อุทยานเลยอ่ะ
ที่อุทยานเลยที่ทำการอุทยานเขาแหลม
อ่า อ่ะก็ในตัวอุทยานเขาแหลมนะครับ ก็ไฮไลท์ของเขาก็คือน้ำตกกระเตงเจง
ไม่ไม่อันนี้พี่พี่ดาวนี่ไปนอนคืนที่สอง
นะครับ
อ่านี่คือที่สองนะ
ใช่พี่ดาว
อ่าพี่ดาว
อ่า
ไปนอนคืนที่
คือที่สอง
ไปนอนที่
อ่าใช่
สอง
สอง
ใช่อ่า
อ่า เพราะว่าส่งอ่าพี่จืดพี่ปูพี่แอนเนี่ยเขาขึ้นไปสันหนอกวัวกันนะ
พี่ดาว
อ่า
ครับพี่ดาวก็ไปนอนคนเดียวว้าเหวหัวใจนะครับ
<laughs> เหมือนจะชอบ
แน่ใจ
แล้วทีนี้
ด้วยนะ
<laughs> คือ ประเด็นสำคัญคือถ้าจะขึ้นไปที่น้ำตกเนี่ยต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ให้พาขึ้นไปนะ เพราะว่าด้วย น้ำตกมันมีความเป็นธรรมชาติสูง แล้วก็ยังไม่มีการอ่า
เป็นทาง
อ่าบูรณะหรือทำอะไรให้มันชัดเจนมากพอ มันมีป้ายแหละ แต่ป้ายมันเก่ามาก แล้วบางป้ายก็หลุดร่วงลงไปตามพื้นนะเดี๋ยวถ้าทุกคนทุกคนดูในคลิปอ่ะก็จะเห็นเองที่ดาวถ่ายมาให้ และที่สำคัญคือ
สวยไหม
ตอนนี้ ตอนนี้คือเส้นทางเนี่ยแทบจะเดินลำบากถึงลำบากที่สุด นะครับ แต่สวยไหมอ่า ตั้งแต่ ชั้นสามสี่ห้าขึ้นไปเนี่ยชั้นสามนี่ลงไปดูไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีเส้นทางลงที่กลัวลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ แต่สี่ห้าหกเนี่ย โคตรงาม อันนี้ต้องขอ
โคตรงาม
หยาบเลยนะว่าโคตรงามจริงๆตามที่เห็นเลย
งามแท้
อ่า แต่พอถึงหกไปเจ็ดเนี่ย ไม่มีเส้นทางเดินขึ้นไปแล้ว เพราะว่าหาเส้นทางไปไม่เจอแล้ว ผมไปคนเดียวนะครับ ดังนั้นคือ สิ่งสำคัญคือเราต้อง save ตัวเองแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่ก่อน ไม่งั้นเราอาจจะหลงได้ เพราะว่าขนาด เดินลงมาเนี่ยยังหาทางลายกลับยังหาไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่ามันมัน
เพราะ เพราะจริงๆตอนเราไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำนะว่าควรแจ้งเจ้าหน้าที่
ยากมาก
อ่า
ให้ให้เจ้าหน้าที่เขานำไป
ใช่ ใช่ อันนี้คือเผอิญเจ้าหน้าที่ไม่ว่างนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่ดาวถือวิสาสะเดินขึ้นไปดุ่มๆนะ
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่างั้นอาจจะขึ้นได้แค่ชั้นห้านะคะ เพราะว่าเส้นทางมันน่าจะชัดเจนตรงนั้น แต่ว่า เราก็
เราก็ไปเท่าที่ไปได้
อ่าแอบแถนิดนึง เพราะว่าเราเดินไปปุ๊บตอนแรกก็จะถอดใจแล้ว แต่เดินไปเอ๊ะเห็นป้ายขึ้นไปชั้นหกอ้าว ก็เดินต่อไปอีกเรื่อยๆจนนั่นแหละสุดถึงแค่ชั้นหก
จนหมด จนหมดป้ายที่เขามี
อืมแต่จริงๆมีเก้าชั้น
ที่เราหาเจอ
ชั้นที่แปดที่เก้านี่ก็เห็นเขาว่าสวยนะ อืม ก็มาได้แค่ชั้นหกนี่แหละ เลยไปไม่ถึงนะครับผม
แล้วตรงจุดกางเต็นท์เป็นไงบ้างครับ อากาศดีไหมที
จุดกางเต็นท์อากาศดีมากนะครับก็คืออ่าจะกางอยู่ริม
่ เที่ยงอ่า
ลำธารเลยกลางคืนนอนฟังเสียงน้ำตกเสียงลำธารนี่แบบว่าโอ้โห
อืม
ฟินฟินเลยฟินเลย
บรรยากาศชิลมาก อืม แต่เพราะในอุทยานก็ไม่ได้กว้างมากก็ขับรถเข้ามาแป๊บหนึ่งก็เป็นที่กางเต็นท์แล้วขับรถต่อไปอีกหน่อยนึงก็เป็นจุดจอดรถแล้วก็เดินขึ้นน้ำตก
ยิ้มเลย
อืม
กระเตงเจงได้เลย แต่ที่สำคัญอย่าลืมก็คือต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ อย่าเดินไปเองนะอันตราย
ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับ
อ่า
อ่าคนที่จะมาอุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็จะมีป้อมปีหนึ่งจุดกางกางเต็นท์ได้
พัก
แล้วก็มีตรงตัวที่ทำการอุทยานกาง
อุทยาน
อืม
เต็นท์ได้นะครับ
อืม
แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นจุดต่อไปพี่จืดเป็นไงครับน้ำตกเกิงกาเวีย
จุดต่อไป น้ำตก เกิงกาเวีย
อ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่จืด
เป็นเป็นน้ำตกที่สามารถแวะเที่ยวได้สะดวกเพราะว่าติดถนนเลย
ติดถนนติดถนน
อ่า
คือถ้าเราวิ่งไปจากการมันจะถึงน้ำตกเกิงกาเวียก่อนที่ทำการอุทยานแต่ถ้าเรา
ใช่
อ่าฮะ
ขี่ย้อนมาคือจะติดถนนอยู่ฝั่งซ้ายมือเลย
อ่าใช่
เกิงกาเวีย
แล้วก็ อ่า ที่ที่บอกว่าสะดวกเนี่ย หน้าน้ำตกไม่มีร้านอาหารเลย
อ่าใครหิวก็แวะ
รสชาติอร่อย
อร่อย
แวะกิน
รสชาติ
นะ
ได้เลยแล้วก็เดินชมน้ำตก
อร่อยราคาไม่แพง
กาเวียสเต็กกาเวีย
เลยคือ
อ่า
สเต็ก
แล้วก็ชั้นของน้ำตกนี่มีเท่าไหร่นะประมาณห้า
ห้า
ห้าชั้น
ชั้น
ห้าชั้นนะครับแต่เขาบอกว่าชั้น
อ่า แต่แต่ชั้นบนๆน่ะ มันจะเป็นแค่แหล่งน้ำมัน
อ่า
เป็น
เป็น
ชั้น
แอ่งน้
แหล่งน้ำอ่าสวย
ที่หนึ่งเนี่ยกับชั้นที่สองอ่ะสวยสุดละ
สวยสุดนะครับ
สวยอ่า
สวยสุดแล้วนะครับ
อืม
แต่ลูกเด็กเล็กแดงนี่เที่ยวสบายเลยเพราะว่า
เที่ยวสบาย
จอดรถปุ๊บเดิน
เดิน
อ่า
นิดหน่อยก็เล่นน้ำได้เลย
ำน้ำได้
อ่า
ครับ
เลย
อ่า
ก็เสียค่าเข้านะก็ท่านละสี่สิบบาทเนาะ ก็คือ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เดินเข้าไปแล้วก็เจอน้ำตกเลยนะครับ ไม่เหนื่อย อันนี้
อ่าเริงกาเวีย
สบายๆเลย
น้ำตกค่อนข้างสวยค่อนข้างสวยค่อน
ครับผม สวย
อืม
ข้างสวยมาก
สวยน่าเล่น
ได้
ทีเดียว
แล้วจุดต่อไป
น่าเล่น จุดต่อไปก็ตรงจุดนี้
ที่เรา มานอนอีกคืนนึง
อีกคืนหนึ่ง
อ่า
ก่อนก่อนที่เราจะกลับบ้าน
เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
อ่า
อ่า
หน่วยหน่วยหน่วยเกิง
หน่วย
หน่วยพิทักษ์
หน่วย
กะเวีย
อุทยาน
พิทักษ์อุทยานเกิงกาเวีย
เริงกาเวียอ่า
อืม
นะ
คือจะจะถอยกลับมาทางกาญจนบุรีละ
อ่า
อ่า
แต่ไม่ได้อยู่ในตรงตรงน้ำตกนะเพราะน้ำตกจะไม่มีที่พักนะ
อ่า
ใช่
ครับ ตรงน้ำตกเลยอ่ะไม่มีที่พัก แต่ตรงเนี้ยเลยมาอีกหน่อยเนี่ย มันจะเป็นจุดที่พัก
เป็นหน่วยพักอ่า
มีห้องพักกางเต็นท์ได้
มีบ้านพักมีกางเต็นท์ได้มีน้ำมีห้องน้ำ
มีน้ำ มีลำธารแล้วมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วย
ถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติประมาณสองกิโล
ใช่
สองกิโล
ตามที่ป้ายบอกนะแต่พวกเราไม่ได้เข้าไป
อืม
เพราะว่าพวกเราล้าจากการขึ้นสันหนอก
ใช้เว
คือ
วัวมา
ใช้พลังงานไปกับสันหนอกวัวกันหมดแล้วนะครับ
และสองกิโลของเขาเนี่ยเขาบอกใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงซึ่งก็คิดว่าถ้าสองกิโลแล้วใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดามันต้องมีชันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ที่นี่อากาศดีตอนเช้าอากาศเย็น ตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็คือแบบอากาศโอ้สบายหนาวเย็นอะเย็น
ฉ่ำๆ
อ่า
กำลังฉ่ำๆ
สบายเลยฮะ
สะอาดสะอ้าน
อ่า
สะอาดสะอ้านนั้น
ก็ถ้าชอบความสงบ
สงบ
มาพักที่นี่นะครับผม
เชิญเชิญนอนที่นี่
แล้วก็ขับออกไปที่น้ำตกเกิงกระเวอีกหน่อยนึง แล้วเลยไปที่เขาแหลมได้ก็เลือกเอานะครับผม
อ่า ครับ
อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเนี่ยก็คือสันหนอกวัว
ไฮไลท์ คือ ใช่
อืม
ถ้าเกิดใครสนใจก็เราแยก อี พี ไว้ให้
ตาม
อืม
นะครับ
ไปดูนะ <chuckles>
อ่าเป็นอี
อืม
พี ของสันหนอกวัวเลยเพราะอันนี้มันจะเต็มคาราเบลหน่อย
อืม
<laughs> โอเคงั้นวันนี้เราก็จบ
ปิดทริปกัน
จบ
ณ
คลิปเนาะ
อุทยานอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
จุดนี้
เขาแหลม
อืม
ครับ
กันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็
ครับ
แล้ว
อย่าลืม
กด
กดไลค์กด subscribe
กดแชร์
กดติดตามเราด้วยนะ
กดแชร์ของเราด้วยนะครับทริปเปิ้ลโอโฟร์แบกคร
จ้ะ เย
ครับผม
ับ
บ๊ายบาย
้ บ๊ายบาย
อ่ามาครับ รอบนี้เรามีของแถมให้หน่อยก่อนกลับบ้าน หลังจากเสร็จภารกิจที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ พวกเราก็แวะมาที่เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมครับ มาดูกันครับว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ซึ่งเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ชื่อเดิมชื่อว่าเขื่อนเขาแหลม เป็นเขื่อนหินถมนะครับ แห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนแม่น้ำแควน้อย ก็สร้างขึ้นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นหลักนะครับที่นี่
นะครับ สามารถเช่าจักรยาน ได้ครับ แค่สิบบาท เขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์
ยังไงสำหรับผู้ที่มาอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ขากลับบ้านก็แวะที่นี่ได้ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ปั่นกลับกรุงเทพเลยไหม?